ระวังหกวันนี้ หนักแน่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมครับท่านผู้ชมครับในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีแนวของร่องมรสุมจะค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบนของประเทศไทย จากนั้นจะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามทางตอนบนหรืออ่าวตังเกียจากลักษณะสภาพอากาศดังกล่าวก็จะส่งผลต่อเนื่องทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นปกคลุมพัดนำความชื้นเข้ามายังบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ทางบ้านก่อนนะครับว่าตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึงช่วง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้มรสุมมีกำลังค่อนข้างอ่อนครับส่งผลกระทบทำให้ปริมาณความชื้นที่จะส่งผ่านเข้ามาอย่างประเทศไทย จะค่อนข้างน้อยหรือว่าฝนในช่วงสองวันนี้จะลดลงนั่นเองครับโดยลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยช่วง ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างอ่อนลงในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมอยู่แถวบริเวณเวียดนามทางตอนบนหรือว่าอ่าวตังเกียลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ในประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ในบางพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองสามารถเกิดขึ้นได้สำหรับคลื่นลมทะเลบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนในช่วงนี้มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรส่วนบริเวณทางทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยในช่วงวันพฤหัสบดี ยี่สิบสอง มิถุนายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า มรสุมที่อยู่บริเวณทางอ่าวเบงกอลตอนบนถึงตอนกลางจะมีกำลังที่ค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลกระทบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยและเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียส่งผลกระทบทำให้ปริมาณความชื้นที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยในช่วงวันนี้ค่อนข้างน้อยหรือว่าปริมาณของฝนค่อนข้างน้อยโดยหากเราซูมเข้าไปดูบริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์และนครราชสีมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐม ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราด ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ยะลาและนราธิวาสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปตั้งแต่ช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันศุกร์ ยี่สิบสาม มิถุนายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในวันนี้ก็ยังมีกำลังค่อนข้างอ่อนอีกหนึ่งวันนะครับในขณะที่บริเวณทางเวียดนามตอนบนหรืออ่าวตังเกียก็ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมจากลักษณะอากาศปัจจัยดังกล่าวส่งผลกระทบทำให้มีฝนฟ้าคะนองหรือว่าปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือตอนบนและทางภาคอีสานตอนบนส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยา น่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมและมุกดาหารจากนั้นตั้งแต่ช่วงสายถึงเที่ยงของวันศุกร์ ยี่สิบสาม มิถุนายนความกดอากาศต่ำก็จะค่อยๆเข้ามาปกคลุมอย่างประเทศไทยในขณะที่มาดูทางบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนถึงตอนกลางนะครับมรสุมในบริเวณแถวนี้ก็มีกำลังค่อนข้างแรงในขณะที่พอมาดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นปัจจัยหลักนะครับที่เหนี่ยวนำความชื้นเข้ามาปกคลุมอย่างประเทศไทยบ้านเราก็ดูเหมือนว่ามีกำลังค่อนข้างอ่อนอยู่เลยนะครับจากลักษณะสภาพอากาศดังกล่าวนะครับจากเวลาปกติฝนชอบมาในช่วงบ่ายถึงค่ำแต่วันนี้เนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างอ่อนส่งผลกระทบทำให้ปริมาณความชื้นหรือว่ากลุ่มฝนที่จะเข้ามาอย่างประเทศไทยตอนบนก็น้อยตามไปด้วยนั่นเองครับแต่ก็ไม่ถึงกับโชคร้ายซะทีเดียวเพราะว่าบริเวณทางเวียดนามทางตอนบนหรืออ่าวตังเกียยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมจากปัจจัยดังกล่าวก็จะส่งผลกระทบทำให้พอมีปริมาณความชื้นอยู่บ้างนะครับที่จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างประเทศไทยได้นะครับเช่นบริเวณทางภาคเหนืออีสานภาคกลางหรือว่าภาคตะวันออกแต่ต้องขอเน้นย้ำว่าเป็นปริมาณของฝนที่ค่อนข้างเบาบางแล้วก็เล็กน้อยนะครับจากนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่กลางดึกของวันศุกร์ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปขอให้พ่อแม่พี่น้องต้องจับตาและเฝ้าระวังครับเพราะอะไรเพราะว่าตั้งแต่ช่วงค่ำถึงดึกของวันศุกร์ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปลอยต่อไปหาวันเสาร์ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจะมีแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่านเมียนมาลาวและเวียดนามจะค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านประเทศไทยทางตอนบนโดยเฉพาะทางภาคเหนือและอีสานทางตอนบนพาดผ่านประเทศลาวและเวียดนามทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามทางตอนบนจีนตอนใต้และบริเวณอ่าวตังเกียโดยพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ทางบ้านบริเวณทางภาคเหนือทางตอนบนและอีสานทางตอนบนภาคตะวันออกและแนวด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จับตาและเฝ้าระวังตั้งแต่ช่วงกลางดึกจนถึงช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เพราะว่าทางบริเวณทางภาคเหนือตอนบนและอีสานทางตอนบนจะเริ่มค่อยๆเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นเนื่องจากว่าแนวของร่องมรสุมจะค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาส่งผลกระทบทำให้จะมีฝนตกฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นและจะมีฝนตกต่อเนื่องสำหรับทางบริเวณภาคกลางด้านรับมรสุมเช่นจังหวัดกาญจนบุรีหรือทางราชบุรีภาคใต้เช่นจังหวัดระนองพังงาหรือว่าภูเก็ตภาคตะวันออกเช่นจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองหรือจันทบุรีหรือจังหวัดตราด จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังที่ค่อนข้างแรงขึ้นเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมฉะนั้นต้องคอยจับตาและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็เน้นย้ำว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไปจับตาฝนฟ้าคะนองทางไทยตอนบนเพิ่มขึ้น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งและฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ในช่วงวันที่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไปขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากปริมาณของฝนเพิ่มหรือฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงช่วงดึกของวันเสาร์ ยี่สิบสี่ มิถุนายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าค่าสเกลตามแบบจำลองให้ค่าปื้นสีปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนเป็นส่วนใหญ่รวมถึงทางภาคใต้เนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมามีกำลังที่ค่อนข้างแรงขึ้นเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมทางบริเวณทะเลอันดามันตอนบนภาคใต้และอ่าวไทยรวมถึงทางภาคตะวันออกส่งผลกระทบทั้งสองภาคนี้ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในขณะที่ทางภาคเหนืออีสานกลาง จะได้รับผลกระทบจากแนวของร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือและอีสานทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียเอาละครับในคลิปนี้แอดมินก็จะขออัปเดตให้ไว้ณแต่เพียงเท่านี้นะครับแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปหากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบขอตัวลากราบสวัสดีครับ